สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนะคะ วันนี้นี่ทิศทางมีน้ำหนักในทางลงนะคะ เพราะว่าดัชนีอ่อนตัวลงตามสัญญาณลบที่เกิดนำมาก่อนจากเครื่องมือนะคะ ในกราฟ หกสิบ นาที แล้วก็ยังให้น้ำหนักทางลงต่อในวันนี้นะคะ คาดว่าดัชนีจะอ่อนตัวลงหาแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุด แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคิดว่าควรรอให้เกิดสัญญาณซื้อก่อนกลับเข้าตลาดนะคะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งห้าแปดศูนย์ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว ALT นะคะ ตัวนี้volume หนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic เกิดขึ้นแล้วนะคะ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มฟื้นตัว เพราะฉะนั้นคาดว่าราคาจะเดินหน้าทดสอบ high เดิมได้นะคะ แนวต้านย่อยก็คือ เก้าห้าห้า แนวต้านหลักก็คือ high เดิม เก้าเจ็ดห้า นะคะ รับ เก้าบาทสิบ ค่ะ cut loss ที่ เก้า บาท ตัว SCN นะคะ อยู่ในกรอบ Up Trend สวยงามดีนะคะ ล่าสุดมีการเด้งขึ้นมาหลังจากปรับตัวลงมาชนกรอบเส้น trend line ด้านล่างนะคะ ก็ถือว่ายังคงความเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแรงนะคะ ดูแล้วเนี่ยเครื่องมือก็เริ่มฟื้นตัว เพราะฉะนั้นน่าจะปรับขึ้นตามรอบได้นะคะ โดยที่แนวต้านที่ใกล้เนี่ยก็คือ high ก่อนหน้านะคะ เก้าบาทสามสิบ แล้วก็ผ่านได้ก็ high ใหม่คือ เก้าบาทห้าสิบห้า นะคะ รับ แปดบาทเจ็ดสิบ cut loss ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น SPRC นะคะ ตัวนี้เส้นค่าเฉลี่ยเรียงตัวกันเป็นขาขึ้นนะคะ ในแนวขึ้นอย่างสวยงาม ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือ Signal Line Zero Line ขณะที่เครื่องมือระยะสั้นก็ให้สัญญาณซื้อต่อเนื่องนะคะ ถือว่าแนวแนวโน้มยังดีอยู่ แนวรับก็คือ สิบสองจุดเจ็ด นะคะ ต้าน สิบสามจุดสาม กับ สิบสามจุดแปด Cut Loss ที่ สิบสองจุดห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ